มึนตำรวจจับผู้บริสุทธิ์โดยไม่สนคนร้าย สมาชิกครอบครัวจากเท็กซัสถูกจับหลังยิงผู้ร้ายสวมหน้ากากสองราย เจ้าหน้าที่ได้จับเจเรไมอาวัย สามสิบห้า ปีที่ได้ยิงผู้ร้ายซึ่งพยายามลักพาตัวแองเจลา เอสตราดาคู่หมั้นของเขาในขณะที่เธอกำลังพาลูกๆลงจากรถขณะที่เจเรไมอาอยู่ในโรงรถเขาได้ยินเสียงดังขึ้นก็เลยเปิดทางด้วยการสาดกระสุนออกมาเขาได้ยิงไปเรื่อยๆในขณะไล่ล่าผู้ร้ายไปตามถนนต่อมาเจเรไมอาถูกจับเจ้าหน้าที่กล่าวว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นสมาชิกแก๊งและก็ยังได้ค้นบ้านของเขาเพื่อหายาเสพติดก่อนที่จะยึดปืนได้สองกระบอกและจับเขาทว่าศาลได้ตัดสินปล่อยตัวเจเรไมอาในวันรุ่งขึ้นเนื่องจากการตั้งข้อหาไม่สมเหตุสมผลเจเรไมอายอมรับว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเขาเคยถูกจับจากคดียาแต่ว่าตัวเองได้กลับตัวกลับใจตลอดเวลาที่ผ่านมาและเขารู้สึกแย่มากจริงๆที่ตำรวจให้ความสนใจกับตัวเขามากกว่าตัวผู้ร้ายลักพาตัวที่ยังคงลอยนวลอยู่ซะอีก